ที่โครงการดีๆกันบ้างค่ะห่มรักก็ดำเนินงานกันมาเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการนำคือเรียกว่าเครื่องกันหนาวค่ะไปมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยหนาวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเห็นว่าอากาศนี่เย็นสิบกว่าองศาเท่านั้นค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงไปติดตามกับคุณภัทริศ
ครับผม อืมครับ
ณ นครค่ะ
แม่ฮ่องสอน จุดหมายปลายทางล่าสุดที่คณะห่มรัก เดินทางมาเป็นปีที่ ห้า มอบสิ่งของรวมมูลค่ากว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยหนาว การมอบไออุ่นครั้งนี้เริ่มต้นด้วยความเป็นสิริมงคลนำผ้าห่มกันหนาวจำนวน หกร้อยหกสิบเอ็ด ผืน พร้อมทั้งยาเวชภัณฑ์และหนังสือธรรมะ ถวายแด่พระภิกษุสามเณร เช่นทุกครั้งโครงการห่มรักได้รับความกรุณาจากพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน วัดใหม่ศรีร่มเย็นจังหวัดเชียงราย เมตตาประสานงานกับผู้นำชุมชน จนทราบว่าพื้นที่บริเวณแห่งนี้ ก็ยังมีผู้ที่ประสบภัยหนาวและยังต้องการความช่วยเหลืออยู่อีกมาก
แม่ฮ่องสอนเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราได้ทราบว่ามีในเรื่องของภัยหนาวเหลือเกิน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือในเรื่องของการเดินทาง เราจะเห็นว่าหลาย ๆ หน่วยงานมีความประสงค์ที่อยากจะมามอบผ้าห่มที่แม่ฮ่องสอน แต่เนื่องจากการเดินทางบ้างการขนส่งบ้างเลยทำให้โครงการดีๆแบบนี้เกิดน้อยมาก
เสร็จสิ้นภารกิจก็มุ่งหน้าเดินทางขึ้นเขาถึง ห้า ลูกสู่บ้านรวมไทยตำบลบอกจำแป่ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองมาก คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการพระราชดำริปางตองสองปังอุ๋งจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับโครงการห่มรักมาร่วมมอบผ้าห่มกว่า สองพัน ผืนนำโดยผู้จัดพี่หน่องอรุโณชาแม่ก้อย ธาริกาพี่เป๊ปนพสิทธิ์และดาราช่องสามอีกครับข้างครับ นอกจากสามผู้จัดใจบุญแล้วยังมีห้านักแสดงหนุ่มรูปหล่ออย่างรอน เอ เอฟ ไผ่ วิสรุตต้นชนทีชาโนแพมเบอร์เกอร์และเอภัทรบุตรมาร่วมเป็นตัวแทนส่งมอบผ้าห่มจำนวน สองพัน ผืนเสื้อกันหนาวขวดนมเด็กยาเวชภัณฑ์และเกลือที่สภากาชาดไทยและแฟนๆช่องสามร่วมกันมอบให้กับคนชราเด็กชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเขาแห่งนี้พร้อมมอบให้กับคณะตำรวจและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของที่นี่อีกด้วยครับมาครั้งนี้น้องๆหนูๆก็จัดการแสดงพื้นบ้านสวยๆมาโชว์ถึงสามชุดเสร็จสิ้นพิธีคณะห่มรักก็ยังถือโอกาสขึ้นแพปล่อยพันธุ์ปลาหลายหมื่นตัวลงบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์ประจำถิ่นที่กำลังจะสูญพันธุ์เพื่อดำเนินรอยตามแนวพระราชดำริปางตองสองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อากาศหนาวมากค่ะ เราก็จะได้ปลื้มใจมากๆกับท่านที่บริจาคผ้าห่มมานะคะ หรือ สิ่งเป็นยารักษาโรคอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาได้ใช้จริงๆ
มีเกลือจาก สี่ร้อย กิโลนะคะ จากสมุทรสาครนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากค่ะ ย้ำอีกครั้งค่ะหนาวมากนะคะผ้าห่มผืนเดียวถ้าจะไม่พอนะคะไงขอน้ำใจจากท่านผู้ชมนะคะ ก็บริจาคกันมาได้เรื่อยๆนะคะกับโครงการห่มรักค่ะ
นอกจากการบริจาคเงินแล้วคุณผู้ชมก็สามารถนำผ้าห่มเครื่องกันหนาวที่ยังไม่ได้ใช้มาบริจาคได้ที่บริษัทบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัดหรือที่รายการโต๊ะข่าวบันเทิงอาคารมาลีนนท์ครับภัทริศ ณ นครรายงาน
ค่ะก็ยังสามารถส่งกันมาได้อีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าห่มเกลือหรือว่าจะเป็นเงินที่เราจะนำไปเปลี่ยนเป็นผ้าห่มแล้วก็นำไปส่งมอบให้อีกทีนึงเห็นว่ายังมีอีกหลายที่นะคะที่จะไปกันหรือไม่ก็ในปีหน้าที่อากาศหนาวมาเยือนก็จะได้พบกันกับโครงการนี้นะคะ
ครับ ครับ อืม ครับผม